ประสบการณ์สดๆหมาดๆเพิ่งขึ้นไลฟ์สด ไม่ถึงสิบนาที โดนระงับไลฟ์จ้ะ มาเช็คดูว่าเขาหาอะไร ไปดูกันเลยจ้ะ ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ไปที่ขีดสามขีดข้างบนนะ กดเข้าไปจ้ะ มาที่ TikTok Studio มาที่คำว่า Live L I V E กดเข้าไปจ้ะ เลื่อนขึ้นไปค่ะ จนเจอคำว่ากฎและคำแนะนำนะคะ กดเข้าไปตรงนี้จ้ะ มาดูข้อจำกัดนะคะ ไปที่ข้อจำกัดไลฟ์เห็นไหมวันนี้ วันนี้คือวันที่เก้า การพนัน แม่ปลาวาฬก็งึดหลาย งึดคืองงนะทุกคนนะ แม่ปลาไม่ได้พูดถึงการพนันเอามาดูรายละเอียดเนาะ นี่จ้ะ โดนวันที่เก้า เดือนหก สองพันยี่สิบห้า เวลา ศูนย์เก้าจุดหนึ่งสี่ และจะเปิดให้ได้ไลฟ์วันที่สิบสอง สามวันอะมาดูรายละเอียด กดเข้าไปตรงนี้จ้ะ ดูดิ หัวข้อฟังเพลงรับมิตรภาพกันค่ะ เราก็ไลฟ์มาอยู่เนาะ สิทธิ์การเข้าถึงไลฟ์ สิทธิ์การเข้าถึงการเริ่มไลฟ์และแขกรับเชิญหลายคนของคุณ จะได้รับการกู้คืนในวันที่สิบสองนะเพื่อนๆ เวลา เก้าโมงสิบสี่ คือสามวันเต็มๆเนาะ สิทธิ์ในการเล่นเกมมือถือและเข้าถึงไลฟ์ของคุณจะได้รับการกู้คืน เราก็ไม่ได้เล่นเกมอยู่แล้วเนี่ย การละเมิดบอกว่าการพนัน หลายคนทั่วโลกค้นหาความบันเทิงผ่านเกมเสี่ยงโชคแม้ว่า TikTok จะเป็นแพลตฟอร์มเพื่อความบันเทิงเราตระหนักดีว่า มีการเสี่ยงโชคด้านการเงินในเกม หรือการเติมเดิมพันอาจนำไปสู่อันตราย ที่อาจเกิดขึ้นกับบางคนรวมถึงการสูญเสียทางการเงิน หรือการเสพติดอย่างรุนแรง เราไม่อนุญาตให้มีการส่งเสริมบริการพนัน ไปที่ แม่ปลาไม่ได้พูดถึงการพนันเลย ไม่ได้พูดเลยจ้ะ ข้อเสนอแนะคุณเห็นด้วยกับคำตัดสินนี้หรือไม่ เราก็ไม่เห็นด้วยเนาะ เนี่ย ไลฟ์ของฉันไม่มีเนื้อหาที่เกี่ยวถึงในประกาศเนี่ยไม่มีเลยจ้ะ ข้อจำกัดนี้เข้มงวดเกินไป เขาบอกว่าเลือกเหตุผลได้สูงสุดสามข้ออะ เนี่ยพอกด submit ก็กดไม่ได้อีกเนี่ย นี่คือสิ่งที่เจอในการไลฟ์วันนี้นะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ปลาก็แจ้งสังกัดไปแล้วค่ะ เราทำอะไรไม่ได้เนาะ เพราะว่าเรามาใช้ แม่ปาก็แจ้งสังกัดไปแล้วค่ะ เราทำอะไรไม่ได้ค่ะตอนเนี้ย เธอบอกให้รอ อีกสามวัน ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมายนะ ตอนเนี้ย ต้องรอทุกคน เพราะกดอะไรก็ไม่ได้จ้ะ เห็นใจนะ เห็นใจช่องใหม่ๆที่เพิ่งมาสร้างตัวตนแล้วก็มาไลฟ์สด บางคนว่าทำไมละเมิดทำไมละเมิด ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่ปางเข้าใจเลย แม่ปาก็ไม่ได้ทำอะไร อืม ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกเกี่ยวกับการพนันให้เสี่ยงโชคอะไรเลย ไม่มีเลยจ้า เออ แม่ปาถามเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่แม่ปาจำวันไม่ได้นะวันที่เท่าไหร่เพื่อนเพื่อน วันนี้วันที่แปดใช่ไหมแม่ปาก็ถามวันนี้วันที่แปดใช่ไหมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการพนัน วันนี้วันที่แปดใช่ไหม เพื่อนบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่แปดแม่วันนี้วันที่เก้า เออ ก็คุยกันแค่นั้น ระงับไลฟ์เฉย ไม่ได้บอกว่าวันนี้วันที่หนึ่งนะทุกคนซื้ออะไร เอาตัวเด็ดๆนี่ไปนะไม่ได้บอกเลยจ้ะ เนาะเป็นกำลังใจทุกคนสู้ๆนะ เส้นทางนี้ทุกคนคนจริงเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้ ในโลกของ TikTok เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ใครเจอข้อหาอะไรบ้าง เม้นมาคุยกันนะคะ ในคอมเมนต์เนาะเจอเหมือนกันหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะเป็นช่องช่องใหม่นะ แต่ช่องหลักยุทธหลักแม่ปลาวาฬยโสธรไม่เจอนะ หลังๆมานี่ไม่เจอเลยเจอช่วงแรกๆที่แม่ปางขึ้นไลฟ์เก้าสิบวันแรกนะอันนั้นเจอบ่อย แต่พอเปิดฟีดมาแล้ว ไม่ค่อยเจอจะไม่เจอเลยจ้ะ แต่ช่องเนี่ยแม่ปลาพาคุยอีกยุคหนึ่งที่แม่ปลาไปไลฟ์เนี่ย โดน อาทิตย์ก่อนก็โดน นะคะ ต้องรอหนึ่งวัน เนี่ยมาอาทิตย์เนี้ยวันจันทร์เนี่ย โดนอีกแล้วจ้ะสามวัน อ่ะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ